สวัสดีค่ะพี่น้อง สาธุ ขอให้ผู้ข้าประสบผลสำเร็จ ด้วยเถิด คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ไปสู่การสู่งานก็ได้เงินได้คำกลับบ้าน สิได้มาอยู่กับพ่อกับแม่กับคนที่รัก พาไป อนุโมทนาไปละพี่น้อง เฮ็ดแนวใดแหน่เราคนสู้ชีวิต อืม พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเดะ อยู่ทางบ้านก็ดาย มันมีฮอดร้าน Gucci ร้านหลุยส์เด้อค่ะ ฝั่งทางพี้ อืม มีฮอดร้าน Gucci นะจ๊ะ ร้านหลุยส์ก็มีนะคะ ไฮโซเนาะ เออ มีเด้อในสนามบิน อืม พี่ไม่มีหลุยส์วิตตอง มีค่ะ มีทั้งชุดค่ะ เป็นแนวใดแบบ เอาไปไว้กินตอนเฒ่าซะ มีอันหนึ่งสองอันก็พอละประดับชีวิต โอ้ มีเบิดตั่วนี่ บ่ได้สังเกตจักเทื่อ <laughs> พี่น้อง เห็นว่ามาก็ย่างหรูหรูหราหราไปโลดจั่งซี้นะ บัดมาขึ้นเครื่องบินก็ย่างขึ้นแต่เครื่องบินบ่ได้สังเกต มื้อนี้มีเวลาสังเกต Chanel ก็มี เออ หรูหราอยู่เด้อ อืม Chanel มีรองเท้าบูต มีกระเป๋า Chanel รองเท้า งามงามงาม เราจะไปที่ อี ห้า กันนะคะ อืม เรา เราถึงที่ เออ อ๋อ ตอนนั้นเราไป G แต่อันนี้เราจะไป E สวัสดีค่ะพี่น้อง เครื่องก็เข้าแล้วนะคะพี่น้อง เครื่องบินมาแล้ว อ๋อ สงสัยของสายการบินของ เค เอล เอ็ม เครื่องลง อืม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมิเรียบร้อย รอขึ้นเครื่องนะคะ ประตูที่ห้านะคะ ถึงเรียบร้อยแล้ว ส่วนเป้ก็ถึงที่มุกดาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้อง น้องนุชก็มารอที่นั่นแล้ว แล้วก็น้องนุชก็มารอแล้ว แล้วก็แม่ใหญ่เพิ่นก็มาคือกัน กลับลาวพร้อมกันกับอ้าย เอาลูกไปเลี้ยงอยู่บ้านเพิ่นว่า เพราะว่าอยู่กรุงเทพค่าใช้จ่ายมันหลาย โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาฝากพี่ตอนน้องอยู่ในสนามบิน อ่า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยวก่อน
หนึ่งศูนย์หกแปดพร้อมแล้วที่จะออก